สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วครับกับ episode ที่ สี่ นะครับ อี พี นี้นะครับขอนำเสนอ In the Heart of the Sea หัวใจเพชฌฆาตวาฬมหาสมุทร จริงๆบนตัวกล่องเนี่ยนะครับ ตรงโลโก้อะไรเงี้ยมันจะทำเป็นแบบนูนๆนะฮะ เฟี้ยวมากเวลาส่องกับแสงแล้วมันจะแบบ แวบๆนะฮะ หนังเรื่องนี้นะครับนำแสดงโดยคริสเฮมวอร์นะครับ รับบทเป็นโอเวนเชส ด้านในนะครับก็จะมี ดี วี ดี อ่าสกรีนไลน์หนึ่งแผ่นนะครับ พร้อมรูปข้างในนะครับ เป็นรูปของเรือ Essex นะครับ เป็นเรือล่าวาฬนะฮะ ดี วี ดี ตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบกล่องสวม detail สวยมากๆครับ หนังเรื่องนี้นะครับ อิงมาจากเรื่องจริงจากตำนานแห่งท้องทะเลแอตแลนติกนะครับ Moby Dick ตำนานของวาฬขาวนะครับ ที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะ เป็นไงบ้างครับ หากคุณชอบนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
It's just a whale.